สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนะคะวันนี้เรามีเมนูขนมจีนน้ำยาซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นน้ำยาเห็ดนะคะเป็นทางเลือกสำหรับผู้คุณผู้ชมที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะคะเรามาดูส่วนผสมกันเลยะคะ่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะอันแรกเลยนะคะก็คือเห็ดวันนี้เราจะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะกับเห็ดฟางแล้วก็จะมีหางกะทิมีหัวกะทินะคะแล้วก็มีขนมจีน อันนี้เป็นส่วนพริกแกงก็จะมีกระชายนะคะขูดแล้วก็หั่นนะคะมีพริกแดงมีกระเทียมมีตะไคร้ซอยนะคะหอมแดงข่าซอยนะคะแล้วก็ซีวขาวน้ำตาลทรายค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเครื่องแกงกันเลยนะคะค่ะเรามาดูวิธีการทำเครื่องแกงกันก่อนเลยนะคะเริ่มแรกแเราเอาอาหารกะทิเนี่ยใส่หม้อเอาไว้แล้วก็ตั้งไฟให้ เดือดนะคะตอนนี้กะทิเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่เข้าไปใส่พริกแห้งลงไปนะคะแล้วก็ใส่ทุกๆอย่างเลยเพราะว่าอันนี้อาจจะมีกระเด็นเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะใช้การโขลกตำนะคะตอนนี้เราจะมาทุ่นแรงด้วยกันปั่นเครื่องเอานะคะตะกี้ หอมแดงอันนี้ตำด้วยกระชายนะคะตะกี้เป็นกระเทียมค่ะแล้วก็กระชายแล้วอันนี้เป็นหอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะคะตมด้วยข่าค่ะตอนนี้เราจะต้มไปคุณผู้ชมควรจะต้มให้เครื่องแกงเนี่ยมันนิ่มเปื่อยดีช่วงลานี้อาจจะใช้เวลาซักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ค่ะเราใส่เครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะทิ้งเอาไว้รอให้เครื่องแกงเนี่ยมันมีความอ่อนนุ่มตัวเพื่อจะง่ายต่อการปั่นนะคะที่เราใส่ไว้ในกะทิอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากให้ในตัวอาหารกะทิของเราเนี่ยมันมีกลิ่นของพวกเครื่องแกงต่างๆด้วยนะคะเลยเออกมาต้มนนี้หลังจากนี้เราจะรอให้เครื่องแกงนุ่มแล้วเราก็จะช้อนกรองเฉพาะตัวเครื่องแกงเนี่ยนะคะพักเอาไว้แล้วเราก็จะมาต้มเห็ดต่อกัน,นะคะ่ะ ตอนนี้เครื่องแกงก็นิ่มเปื่อยได้ที่แล้วนะคะเราก็จะได้กลิ่นของเครื่องแกงเครื่องเทศแต่ละชนิดเนี่ยอยู่ในตัวหางกะทิตอนนี้เราจะมากรองออกกันนะคะแยกน้าเพราะว่าเราจะเอาตัวหางกะทินี่มาต้มเห็ดต่อนะคะ นะคะเราทีนี้เราลวกเห็ดต่อได้เลยนะคะ mm hmm. เห็ดนี้ใช้เวลาไม่นานมากเพราะว่ามันค่อนข้างจะสุกเร็วนะ,นะคะลวกให้พอนิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเห็ด mm hmm. เห็ดนี้ไปปั่นเหมือนกัน mm hmm. ทีนี้รอให้เห็ดนิ่มสักพักหนึ่งนะคะ mm hmm. เดี๋ยวเราจะมาปั่นตัวเครื่องแกงกัน,นะคะ่ะ ค่ะนี่เราก็ได้เครื่องแกงที่ต้มนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาปั่นกันตะกี้เรากรองแล้วก็เอาหางกะทิเนี่ยไปต้มเห็ดตอนนี้เห็ดต้มอ,อยู่นะคะเราก็จะมาปั่นเครื่องแกงกันนะคะก็ตักใส่แล้วก็ปลาใส่เนี่ยเวลาเวลาปั่นเนี่ยนะคะเราร ใส่น้ำหยอดเล็กน้อยนะคะจะได้ไม่แห้งเกินไปนะคะค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะคะหมายถึงว่าตักใส่ถ้ามันล้นไปก็ค่อยๆตักใส่เพิ่มตอนละเอียดนะคะค่ะเราก็จะทำการปั่นนะคะค่อยๆกดเป็นระยะๆนะคะอย่าก,กดแช่วไว้เพราะว่าส่วนผสมมันจะได้ตกลงมาแล้วมันจะได้ปั่นได้อีกนะคะถ้ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะคะหยอดน้ำเอาน้ำางกะทิหยอดก็ได้นะคะ เดี๋ยวไงเราจะปั่นไปเรื่อยๆจนเครื่องแกงหมดเห็ดเราก็เริ่มได้ที่ดีแล้วหลังจากเราปั่นเครื่องแกงเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดเนี่ยกรองแล้วมาปั่นเหมือนกดิค่ะเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนที่เราปั่นเครื่องแกงตอนนี้เราจะทําเหมือนกันเลยนะคะแต่ตอนนี้เป็นเห็ดนะคะ เราก็คือจะเอาเห็ดเนี่ยกรองก่อนนะคะเหมือนเดิมนะคะเอาเสร็จแล้วเราก็เอาตัวกะทิเนี่ยเดี๋ยวนะคะเอาเท,เทใส่กับหม้อไปเหมือนเดิมนะคะเราก็จะปั่นตัวเห็ดกัน ทำเหมือนกับเครื่องแกงเมื่อกี้เลยนะคะถ้าแห้งเกินไปเนี่ยใส่น้ำตัวน้ำกะทิกรองลงไปได้นะคะใส่ค่อยๆใส่ไปทีละนิดก็ได้นะคะแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วเรามาดูตอนที่เราเอาเครื่องแกงเนี่ยกับเห็ดเนี่ยไปละลายในกะทิกัน,นะคะ่ะ ค่ะตะกี้เราปั่นเครื่องแกงปั่นเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาละลายใส่ลงในหางกะทิที่เราได้ต้มทุกสิ่งอย่างไว้แล้วนะคะก็ใส่ลงไปเลยนะคะพอทุกสิ่งสุกหมดแล้วนะคะแล้วก็เครื่องแกงแล้วก็เห็ดแล้วก็ละลายให้ให,ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จะเห็นว่าสีเริ่มเป็นสีแดงส้มๆละเรื่อละเลื่อนะคะแล้วก็เราก็จะปรุงรสด,ด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราปรุงรสกันต่อเลยละกันนีนะคะให้ส่วนผสมไม่จับเป็นก้อนนะคะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเลยนะคะ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะคะหรือจะใส่น้ำตาลปี๊บด้วยก็ได้นะคะแล้วแต่ถ้าชอบอยากมีหวานน,นวลน,นิดก็ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยก็ได้คนไปเนี่ยเราก็สามารถเติมกะทิเพราะเรายังมีตัวหัวกะทิอยู่นะคะทีนี้เราก็จะใส่หัวกะทิเข้าไปด้วย แล้วจะดูเหมือนจะใสเล็กๆเนี่ยเราสามารถต้มเคี่ยวไปจนให้คุณผู้ชมอยากให้มันข้นก็เคี่ยวนานหน่อยนะคะต,ตอนนี้เดี๋ยวเราเคี่ยวไปอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาตักจานเสิร์ฟกันคน่ะคะ่ะตะนี้เราทำตัวน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันก็วันนี้มีผักเคียงก็คือมะระจีนนะคะถั่วง,งอกใบแมงลัก ถั่ฝักยาวแล้วก็กระหล่ำปลีก็จะมีพริกป่นเล็กน้อยนะคะโรยเดี๋ยวนี้เราจะตักตัวน้ำยาใส่ชามนะคะคนส่วนผสมเล็กน้อยนะคะจะได้ไม่นอนก้นนะคะไม่ต้องล้นชามมากนะ,นะคะเอาแค่พอเสิร์ฟนี่นะคะก็ ทาเล้นนิดหน่อยก็ทำความสะอาดขอบจานที่ร้กนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมจีนน้ำยาเห็ดนะคะสำหรับอัตราส่วนเนี่ยคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ foodtravel.tv วันนี้คงแตหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีคะ่ะ